Come bad boy.
โอเคครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับ TJ Channel เหมือนเช่นเคยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับการแจกรูปนักเตะนะครับวันนี้เป็นทีมสเปอร์นะสเปอร์โอเค ก็จะมีประมาณนี้นะครับ บางคนก็อาจจะไม่มีนะ ก็ขออภัยด้วยนะครับผม โอเค ให้คุณเข้ามาในลิงก์นี้นะฮะ ลิงก์ที่ให้ไว้ใต้ description นะครับ กดดาวน์โหลด Touch your browser ไว้นะนี่นะ กดปุ่มสีเทานะ โอเค กดปุ่มสีแดงนะ ปุ๊บ แล้วคุณ เอ้ย และคุณ เมื่อคุณดาวน์โหลดนะ คุณจะได้ไฟล์นี้มานะ ให้คุณกดที่แยกไฟล์ ปุ๊บ จะได้ไฟล์นี้มา นี่ประมาณนี้ Copy ครับ คุมทั้งหมด ปุ๊บ Copy ฮะ จากนั้นก็ไปที่ไฟล์ที่เก็บ FIFA Online 3ไว้นะ ไปที่ This PC download ไม่ใช่ ได้ E ได้ E ได้ E โอเค FIFA Online 3ปุ๊บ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 เร็วๆเลยนะ โอเค ประมาณนี้ ปุ๊บ คลิกขวาครับ แล้วก็กดวางไป กดแรกครับ เรียบร้อยครับ เสร็จเรียบร้อยครับผม เข้าไปดูในเกมได้เลยนะครับผมก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย